ครับ ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้ว พวกเราต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้ เป็นครั้งแรกที่ ที่ได้มาจังหวัดนี้ ผมรู้จักจังหวัดนี้ตอนเด็กๆผมรู้จักแค่ผาแต้ม ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่า ผู้หญิงที่นี่จะสวยมาก แล้ว แล้วผู้ชายที่นี่ก็ดูเป็นคนที่มีน้ำใจ พวกเรารู้สึกอบอุ่นมากๆครับตั้งแต่ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ที่ลงมาที่เครื่อง หลายๆคนมาต้อนรับขอบคุณมากๆครับ อะไรนะ อยากเป็นแฟนกับผม วันเกิด วันเกิดใคร วันเกิดของใคร ขอเชิญเจ้าของวันเกิดขึ้นมาร้องเพลงกันดีกว่า ในเมื่อผมไม่รู้ว่าผมจะได้กลับมาอุบลอีกไหมหรือว่าอีกนานขนาดไหน ร้องเพลงกับสาวอุบลสักเพลงก็น่าจะดีนะ ชื่อว่าอะไรครับ แพม ขอเสียงกับนางฟ้าสำหรับคืนนี้หน่อยครับ มีเค้กด้วย บอกตรงนะว่าไอ้เพลง Happy Birthday เนี่ย ไม่รู้ว่าพวกเราจะเล่นกันถูกไหม แต่ว่าก็ ก็จะลองร้องให้ดูแป๊บนึงนะ อะไรนะ ปล่อยมือ ชุดมือผมมาปล่อยแล้ว จานคุณ ขอสักท่อน ทำให้วันนี้เป็นวันที่เขามีความสุขดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday Birthday to you ทุกคน Happy birthday to you Happy birthday ขอให้ ขอให้แพมมีความสุขมากนะครับ ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่อง ขอให้สมหวังทั้งในเรื่องความรัก ในเรื่องของงาน แล้วก็มีแต่เพื่อนที่ดีๆนะครับ ทุกคนพร้อมกัน Happy birthday to ค่อยครับยินดีครับ แต่ผมไม่รู้จะให้อะไรผมแจกไปหมดแล้ว เดี๋ยวแล้วเอาเข็มขัดผมไปแล้วกัน ผมเพิ่งซื้อวันนี้เลย ที่เซ็นทรัลอุบลน่ะ วันเกิดเขาวันเกิดเขา